หากท่านผู้ชมต้องการขอสมัครใช้อินเทอร์เน็ต สาม บี บี แล้วเราก็สามารถติดต่อสอบถาม okamij และดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เน็ตเร็วเน็ตแรงต้อง สาม บี บี สมัครได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ เอาละครับผมก็กลับมาต่อกับเกม Fruitland กันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เลเวลของรีเอลก็ แปดสิบห้า แล้ว ช้ามากเลยนะครับ แล้วก็ค่า cap ของเราก็อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง วู้ฮู้ อะไรจะขนาดนั้นนะครับ ช้ามาก อ่อนด้อยซะเหลือเกิน หลายคนอาจจะสงสัยนะว่า เฮ้ยพี่หายไปตั้งนานได้เลเวลแค่นี้เหรอ เฮ้ยบอกเลยนะครับ ไอ้น้องเอ้ย สองวันพี่ขึ้นหนึ่งเวลก็เกือบจะตายอยู่แล้ว อืม อย่างนั้นเลย มาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ในตอนนี้ฟังก์ชันเหรียญนั่นเอง ก็ฟังก์ชันเหรียญเนี่ยก็จะมีค่าโจมตีป้องกันแล้วก็เลือดให้ฝึกฝนนั่นเองนะครับ เราก็ได้ฝึกฝนทั้งห้าเหรียญนี่แหละ โจมตีป้องกันแล้วก็เลือดได้เลเวลที่ ยี่สิบ กันหมดแล้ว สุดยอดไปเลย อีกหน้าก็มีนะครับ แต่ว่ากำลังเริ่มจะอัพอยู่ เริ่มจะฝึกฝนอยู่ อ่า ช้าหน่อย ข้อดีของมันนี่ก็คือว่ามันจะสะสมเลเวลนะครับ ถ้าเลเวลรวมทั้งหมดได้ หนึ่งร้อย ก็จะใช้สีนี้ได้ อ่า เปิดเกียรติเหรียญนั่นเอง ใช้เป็นสีอะไรเนี่ย ออกจะเขียวอ่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็เขียวอ่อน ยังไง เขียวอ่อนมาก เออ แล้วก็เขียวอ่อน ว่าไปนั่นนะครับ นี่เลย แล้วก็ตอนนี้เราก็ใช้อยู่ที่เลเวล สามร้อย นะครับ ก็คือเลเวลที่ สามร้อยสิบหก นั่นเองนะครับ ใช้สีนี้ไปก่อนแล้วก็เพิ่ม status ของเราด้วย โจมตีป้องกันแล้วก็ เอช พี นั่นเอง มาดูตรงเอลกันมั่งนะครับ เอลก็เลเวลที่ สามสิบแปด ได้ ห้า ดาวอยู่เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ส่วนอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ฝึกจิตนั่นเอง ก็ใช้เจ้านี่ในการฝึกจิตนะครับ ใช้ตาฝึกจิต เป้าหมายของเราในครั้งนี้ก็คือการตามหาเอลเกฟฟี่นะครับ โดยการหาสัญญาเอล สามร้อย ดอกครับ ตอนนี้เรามีอยู่ในเป้นี่ ห้าสิบ อันนั่นเอง ซึ่งเราต้องลง Star Wars แต่ว่าชั้นห้านี้ผมจะไม่ลงนะครับ ไม่ไหวนะ น่าลุ้นที่ชั้นที่หกนะครับ แต่ว่าเราต้องไปเยี่ยมหาบลูเบอรี่ซะก่อนนะครับ อ่ะ ไม่พูดมากแล้ว ไปกันเลยครับ อยู่ไหนแล้ว ดันฮีโร่ นี่เลย ป่าน้ำตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราจะไปเที่ยวหาบลูเบอรี่ด้วย โอเค ลุยโลด มาเจอทุเรียนกับใคร นักเวทข้าง เจ้านี่มันแสบนะ นี่เลย ทำไมเข้าจิ๊ดเดียวเอง
烈光震爆，裂地
เราใส่โคมเพลิงมาด้วยแฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เป็นท่าไม้ตายหนึ่งที่สามารถโอเคเลย จัดการไป ฟันแคน ไงล่ะทุเรียน ไม่รอดครับ นี่เลย สิ้นทับ เข้าจิ๊ดเดียวอีกแล้วนะฮะ
正义之盾
เดี๋ยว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 เจอดี เดี๋ยวเจอดี จะใช้ไงดี เราจะเก็บทุเรียนดีไหม เก็บทุเรียนดีกว่า ตีพุ่งชนไปก่อน มาเลย คมเพลิง อืม ย่า ตายด้วยครับ ไม่ธรรมดา
烈光闪爆，
โอเคเลย เอาแล้ว อันนี้ด่านบอสเหรอ ด่านบอสไม่มีเหมือนเดิมเลยนะครับ ทั้งสาม ทั้งสามชุด อ่า จัดไป คราวนี้ทุเรียนเป็นบอส ทำไมบอสกากแบบนี้ อือหือ จัดไปครับ มา ตีพุ่งชน แล้วก็ยังไงดี อ่า ขอกลับตาลปัตรไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย เอ้า ตายไปแล้ว ไม่รู้แล้ว อ้าว ยังไม่ตาย โถ่เอ้ย เมื่อกี้เหมือนจะตายนะครับ เหมือนเห็นว่ามันจะตายแล้ว สิ้นทับไปก่อนดีกว่า ไม่รอดจ้า ได้มาสี่ใบนะครับ วี ไอ พี ของเราก็เป็นครึ่งปีเลยนะครับ ได้ทีนี่โชคดีมาก อยู่ได้ถึงครึ่งปีเลย ก็ได้อัพเป็น วี ไอ พี ห้า แล้วนะจ๊ะ นี่อะไร ยามตาโลหิต เอาไง สิ้นทับไป
庇护之盾，烈光闪爆，
อือหือ
烈地震击。
สุดยอด เอาอีกทีแล้วกัน สิ้นทับ ตีคนละทีก็ตายแล้ว สบายมาก อันนี้ขอตีพุ่งชนสักหน่อย นี่เลย ตกใส่หัวซะด้วย อยากได้เอลเกฟฟี่มามากเลยนะครับ จะโจมตี เอลเกฟฟี่เนี่ย จะโจมตีสองเป้าหมายนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะ เออ มาลุ้นกัน มัน มันน่าสนุกตรงลุ้นกันนี่แหละครับ จัดไปครับ สิ้นทับ อืม
庇护之盾，
ยังไงล่ะ เอ้า ยังรอดอยู่ กลับตาลปัตรครับ เก็บไว้เลย เก็บเหล็กไว้เลย ยอดมาก มา ใช้ท่ากระชากยานไม่ได้ คมเพลิงแล้วกัน พอไหวนะ
魔焰落刃
มาแล้ว เย่อ สี่แสนครับ ยังไม่ตาย เลือดประมาณต้องล้านกว่าแน่นอน ประมาณล้านสอง เดาเอานะ อืม ฟันแค้นไปก่อน แค้นมาก
庇护之盾
ทุเรียนเนี่ย การโจมตีของทุเรียนเนี่ย มันจะลบอะไรน่ะ อ่า เป็นบัฟลบ Attack นะครับ เป็นบัฟลบพลังโจมตี นี่เลยย่า อ่าแย่จุงเบยนะครับได้เวลา บอสเหรอ โอเคขอไปบอสก่อนละกันนะครับ ไม่ไหวแฮะ นี่เลย sniper จัดการ sniper สิ้นทับไป ยังไงล่ะ เราลอบกัดนะครับขี้โกงมาก อ่าฮะ อ้าวถูกลอบโจมตีซะงั้น ทีคิริโตะ เอือแพ้อย่างแน่นอนดูเหลือสามคนเองใครจะไปสู้ได้โธ่เอ้ย
祈祷烈光神爆，烈地震击。
เอือเรียบร้อยลีเอล มันต้องเกิดมานี่ ใครไอ้เจ้านี่น่าสนใจ จำได้ว่า ไอ้ชื่อภาษาจีนเนี่ยเลือดมันมีนิดเดียวนะครับก็คือว่า ค่าแคปมันต้องน้อยอย่างแน่นอน
圣祈祷
อืมโดนแล้ว
烈光神爆，
เจอนี่เลย
烈地震击。
อ่า เหลือตัวคนเดียวแล้วเป็นไงล่ะ ตายซะฟันแค้น อือหือยังใช้สิ้นทับได้ไม่รอดจ้ะ Thank you คริสตัน ใครจะเป็นคนต่อไปลายต่อไปของเรา อยู่มาทูตนี่โหดไปนะครับสู้ไม่ได้ ลีด้าลีด้าน่าสนใจนะลีด้าเอ้าลีด้า คนนี้แล้วกันเอ้าไม่น่าเลยนะครับขี่ยูนิคอร์น White Horse แบบนี้ไม่น่าเลย สู้ไม่ได้อย่างแน่นอน อือหือ
庇护之盾，
มาแล้ว
烈光神爆，
เอือพ่ายแพ้ ฟื้นครับ ต้องฟื้นรุ่นนี้ นี่เลยครับ ชื่อภาษาจีนนี่แหละเอ้าโดนฆ่าไปแล้วเหรอ ชื่อนี้ก็น่าสนใจนะ sniper sniper โดนเก็บไปแล้ว จิน สู้กับจินก็ได้อ่ะ จินหรือเปล่า จิน มิน จิน จิน น่าจะจิน ต้องไล่ภาษาอังกฤษครับ
庇护之盾，
ไล่สะกดไม่ได้
烈光神爆，
เดี๋ยวพูดผิดอีกยุ่งเลย เรียบร้อยครับผม ใครล่ะ เอาใครอีก เอาใครอีกดี นี่เลยครับ ชื่อภาษาจีน มาเลย โอ้โห ใช้ทุเรียนสีเขียวเลยเหรอ ไม่น่าใช้นะครับ เพราะว่าแคปเพิ่มน้อยมาก
圣祈祷，
ไม่มีบัฟอะไรเลย
庇护之盾，烈光神爆。
กดสิ้นสุดไปเลย อ่า เพื่อความรวดเร็ว อย่าเพิ่งโดนนะ อย่าเพิ่งโดนนะตัวเรา ตัวเธอนี่แน่ สู้กับจินจะสู้ได้หรือไม่นะครับ ลุ้นเลย มาลุ้นกันเลย เอื้อ โอ้โห ไม่ไหวแน่นอนคิดว่านะ
庇护之盾。
เอาแล้วนะ กดละ ชนะอยู่ครับ อือหือ เลือดจะหมดแล้ว มา ชื่อญี่ปุ่นอีกทีนึง คราวนี้จะไหวไหมเนี่ยดู สภาพจะตายแล้ว เอื้อ หายไปแล้ว
圣祈祷，庇护之盾，
ไหวไหม เอาโดนใบสกิลอีก
烈光神爆，裂地震击。
เอื้อ สับปะรด ถ้าสับปะรดอยู่ได้เราก็อยู่ได้ แพ้ครับ โอ้ย ชิงไปหกพันเลยเหรอ แล้วก็มีคนอื่นชิงไปแล้ว โถ่เอ้ย ยังไงก็ต้องโดนชิงอยู่ดีนะครับ อย่าไปซีเรียส นี่เลยใคร ยมทูตติงตองหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ หรือว่าลองอ่านดีๆก่อน นะ ยมทูตจริงๆด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นตัวเต่า อ่า
圣祈祷，
ใช้แทนคำนะครับ ติงตอง
庇护之盾，
เอาเข้าไป
烈光神爆。
ตายเถอะ ยมทูตติงตอง นี่เลย ยมทูตติงตอง มีด้วยเหรอ ยมทูตติงตอง ใครอะ ใครอีกดี เจ้านี่ไม่น่าเล่นนะ นี่เลย ชื่อภาษาจีน อ่า เอาอีกครับ สบายเก็บกันรัวๆ ขี้โกง ตีแต่คนอ่อนๆนะครับ ศึกบอสต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
圣祈祷，庇护之盾，烈光神爆，
ไม่ไหวนะครับ
烈光神爆，
เอา เราจะไหวไหมเนี่ย
裂地震击。
คิดว่าไง แพ้ ไม่ได้ไม่ได้ เอาคืนครับ เอาคืน นี่เลย เอาคืน
庇护之盾，光神爆，
นี่จ้า
裂地震击。
เรียบร้อยครับผม จิน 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 จินที่ไหนยาเส้น ตายแล้วไง เออ ไม่ไหวแน่
圣祈祷，庇护之盾，
อืม
烈光神爆。
เรียบร้อยครับ ฟื้นเลย มานี่ ยาเส้นใช่ไหม มามามา ชื่อภาษาจีน ได้ไหม ได้แล้ว
圣祈祷，辟之盾，
อุ้ย ทุบสะ
烈光神步，
เล่นเสียวเลย เสียงมันจักกะจี้มาก จิน จินใช่ไหม โท โทอะไร ทูครับไม่ใช่โท ทูพอย
魔焰落刃，
ใช่ไหมพลอยใช่ไหม ทูพอย โอ้โห เริ่มแรกมานี่ใช้คมเพลิงเลยเหรอ ใช้ได้ด้วยเหรอ
正义之盾。
เออ ใครจะไปสู้ได้ มา จิน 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 ชื่อภาษาจีนก็ได้ นี่เลย สิ้นสุดไปเพื่อความเร็ว จิน อยากสู้กับจินมาก โทพอย โทพอยอีกแล้ว ทูพอยครับ ทูพอยอีกแล้ว ปะโถ
魔焰落刃，
เอือ เท่าไหร่เนี่ย แสนกว่า ตายเบย มา ทำไมไม่ได้สู้กับจินเนี่ย เราก็คลิก ไม่ใช่ไม่คลิก นี่เลยชื่อภาษาจีนอีกแล้ว สงสัยว่า ทูพอย จะอยู่ใกล้ๆกับจินแน่นอน
圣祈祷，
เราคลิกไม่โดนนะครับ
辟之盾。
อ่า เข้าช่วงบอสปรากฏตัวแล้ว เรียบร้อยครับ กดเชียร์ให้ใคร ยมทูตเทพธิดาคนนี้ก็โหดนะฮะ สู้ไม่ได้ อ่า ก็เข้ามาศึกบอสจนได้นะครับ เวลาก็ไม่พอแล้วนะ โอ้ น่าเสียดายมาก ยังไงก็ไว้ part หน้านะครับ เราก็จะไปเที่ยวหาบลูเบอรี่ แล้วก็ไปหากุญแจสัญญาเอลเพื่อปลดผนึกเอลเกฟฟี่นั่นเองนะครับผม สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไคร้ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยล่ะ ไปก่อนแล้วกันครับผม บ๊ายบายครับ ไปละ มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยแฮะ อื้อหือ หวัดดีเจ้ามังกร